แซ่บบ่ลิน
มีวันอีกนอน
แซ่บ บอกไป
แซ่บบ่เฮ็ดได้
แซ่บเยี่ยม
แซ่บนะ อืมเยี่ยมเลย
จ้าก่อน จ้า
สบายดีป้าลุงจ้ะ
มาเด้อป้าลุงลืมเอิ้นในกินอีกอ่ะ
ไผไผเลี้ยงหมูกระทะกินนี่นะว่าหน่อย
คือจ้า
บ่ได้แม่นแม่รัดบ่
ดวงตาฟังไทย
อืมฮึ
บ่แม่นไม่ได้แต่ตะกี้ว่าแม่รัดบัดนี้ดวงตาเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพให้พี่น้องเลยเนาะก็เลย สละให้เพิ่นเลย
แม่แม่รัดน่ะต้องบ่อื่นติถึกเลขไทยมานี่บ่
ไม่รัดไม่รัด ไม่แรงทีหลังไม่แรง
มื้อแลงก็ถึกเลขบ่
ไม่แรงไม่แรง ถึงเลขแม่น
กะลงเลย กะเกียมก่อนเนาะ ขึ้นทางพุ่นแหละทางเพื่อน แม่ เชื่อคือเจ้าเนาะ กำลังนอนอยู่พี่น้องเลย หมักแตงเมื่อวานนี่แหละเนาะเราไปซื้อเมื่อวานนี้ ขึ้นไปทางเพื่อนแม่น้องเชื่อคือเก่าอันนี้อินเตอร์เพิ่นมาอยู่น้ำป่า อ่าแต่เช้าพี่น้องเลยตอนนี้กำลังนอนอยู่เนาะก็
แม่ มีบ่ได้ไป
บ่
อืม
แม่เพิ่นมาปะไว้น้ำป่าคือเก่าพี่น้องเลยเนาะก็เพิ่นไปเติมเครื่องเติมของเพิ่นเนาะนี่มาให้ใส่ นี่เป็นไงเอาไปใส่จามเพิ่นเนาะ กำลังกะเกียมพี่น้องกะเกียมถ่าเพราะว่าเพิ่นก็นอนเพิ่มเติบแล้วเนาะทางอินเตอร์ก็ได้
ปลุกรถบ่ได้จิ
อืมพูดแล้วจังหน่อยน้องก็ตื่นเนาะ กำลังกะเกียมพี่น้องเลย เอาเออเอาใส่พวกนี้ก็ได้ นี่ โอ้ ได้พักบกกับอ่าหัวละผ้าหน่อยเนาะขึ้นไปทางห้านแม่น้องเชอร์ผู้แหละเพราะว่า อ่าเพิ่นรับผิดชอบทางร้านเนาะ มาแล้ว
เออเอาไปแล้ว เอามาแล้ว
รับผิดชอบทางร้านว่าอยากกินหมูกระทะ
วู้ แม่ พักหลายซ้ำ
ก็เลย เด็ดผักบุ้งขึ้นไป เนาะ
พักหลายครับ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพี่น้องเลย
เลย
กำลังกะเกียมเครื่องค่ะ อินเตอร์ตื่นเนาะอินเตอร์ตื่นแล้วก็จังไป พอเพิ่นก็นอนเถิงเติบแล้ว นี่ สัมภาระเพิ่นก็ได้ กู เป็นอะไรตื่นได้เสียงดังฟังชัดแท้ ยังบ่ทันตื่นอยู่ตอนนี้กะ กำลังกะเกียมถ่าเพิ่นอ่ะกำลังนอนอยู่เถิงเติบไปแล้วพอเพิ่นก็มาจอบอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เนาะมา อ่าจากเชฟปูน เมื่อคืนว่าซั่นเนาะก็เลยลงมาเห็นลูกเพิ่นนอนก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยจักไปทางไหนแล้วเนาะ บอกว่าเดี๋ยวให้ป้าเอาขึ้นไปทางลำลังว่าเพราะว่า ป้าก็ยังสิขึ้นไปทางหันแม่น้องเชออยู่เนาะ กำลังนอนตียิงง่อยอยู่ตื่นแล้วไปจักมาลงเลย ยังไงยังไง
เขาเฮ็ดเอง
โอ้ยเฮ็ดเองเฮ็ดไปช่างมันเลย เอามาเฮ็ดกันใช่ป่ะเฮ็ดกันมัน
เขาหยิบเอาการ์ตูนมันหลายพวกเขาก็เลยเอามาหลิน
เฮ้ย กล้าเกียมพี่น้องเลยเนาะคุณตื่นเดี๋ยวบอกคิดไว้
ยังยังนอนตุ๊กตา
ยังนอนอยู่บ่ อ่าหมากอัน มะละหวานว่าซั่นเนาะทางแม่น้องเชื่อเพิ่นได้มา
แม่กัดได้ปะ มาละมาละ
แล้วก็ แตกงอกไปหน่อยเนาะว่าสิเอาไปปลูกลองเบิ่งมันจะได้กินอยู่บ่บ้านเฮาเนาะ
แม่กัดได้ปะ
หึบ่แม่นแนว บ้านเฮามันสิกินได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย มันสิปลูกได้อยู่บ่ฮะนะปลูกเป็นหมากอยู่บ่เนาะ มันเป็นงอกแล้ว
น่าแม่ เนาะ
มันงอกแล้วนะเอาไว้นี่ไว้ปลูกเอ้าเจไปเตอร์ได้
แม่ปลูกมันปลูกได้ปะ
ได้แล้วมันเป็นไข่เห็นเขาเบิ่งใน YouTube ก็คล้ายๆอ่าหมาก คล้ายๆหมากแตงเนาะเป็นต้นเป็นเครือคือหมากแตงนี่ อ่ะเดี๋ยวรออินเตอร์ก่อนพี่น้องไว้สักหน่อยเนาะคือใกล้สิตื่นแล้วแหละนอนโดนเลย <laughs> เออตื่นมากับจ้านะแท้นี่บ่
สอง
ตื่นนะบ่ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ
เออ
ตะเอ ตื่นมากับแบกกับข้าปะอยู่
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยบ่ละ เอ้าตื่นมากับสี่ได้สิไปใช้ จ้าจ้าก่อนลูกจ้าก่อน
ไม่ใช่ละ
จ้าก่อนตื่นนอนมากับจ้าก่อน
เพราะอะไรไปแล้วมั้ยโอเคไหม
หมอหมอออกซับ
ปะปะ พอ
ตื่นแล้วไปดูไงว่ากินนี่
นี่คือแก่นแตก นั่น
เออ
เข้มแตกได้เนาะมันห่อนมันหนาวน้องเนาะ
ไปเกิดไปเกิดเลยนะไปเกิดแล้ว
ไปไปใช้
ไปป้าได้ไปป้าได้ป้าได้
ใช้เอาไว้เอานะบ่เอาไม่แพ้น้องนะลูก
เอา
แพ้น้องนะไหม
อย่าขี้อย่าขี้โอ้ย
เออ เพิ่นกำลังสิตื่นนอนสิไปนั่นเพิ่นว่าให้มาให้แม่แพ้นะมา
โอ้เป็นไงแม่นแม่น
ไปไปไปกล้าเกียมบาทนี่เอาไว้เนาะ ใช้เตอร์ได้ละ
เธอบอกว่าให้ไปก่อน
ไปก่อนนี่ได้มีรถ
เธอบอกว่าให้ไปก่อนก็ไปขี่รถว่าเราสองคน
ไปไปก่อน ถ้าเอ้ยมือผู้ใดละขับรถซาเล้งเป็นไปลูกไปอาเทือนฮะปะ นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยพี่น้อยกินนี่ฮอดเอ้าปะปะปะเพิ่นน่ะ มาทางพี่
มาพี่
หาพี่หาพี่
ไปยังฮะ
อาเถอะ อาเทือนก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเก็บขานั่นเด้อ
โอ้ ฮะ
ขาเอ้ยขาน้องมาเอาเด้อ ไปส่งไอเตอร์เอ้ยนี่ ขาน้องมาเอาบ่ได้เอาบ่เสือกันยากนี้ ฮะ
ก็บอกเป็นยังไง
บอกจะกัดอัดเลยได้นี่
อัดเลย เพราะอย่าง
ไปเพิ่นก่อน
เออฮ่าฮ่า เจ๋ ไปใส่ตัวสิไปใส่ ตัวสิไปใส่ เข็มแตก
ไปไป โอ้ตุ่มยังอันนี้ มาไปเอาคนมา ไห้ได้อค่ะจะไปได้แม่นะรถน่ะเอาน้องนะแม่นะ รถบืดบืด ไปไปไปมาถกนะมา เออป้าป้าไอ้เอ็ดมาขี่มาจมขึ้นได้แม่
เนี่ยเอาก็ไปไปนี่แหละ
เออไป ปุ๊บจ้ะ
ยืนป่ะ
ไม่ต้องยืนขึ้นเลยย่างเลย
เออก็ก็เออ เนี่ยไม่อย่างประกวนวะใส่หมวกใส่หมวกมา
โอ้ย บ่ใช่ก็ได้ดอกมันบังอยู่ดอกบังปัตเตอร์อยู่ เอาเด้อ เอาไปแบบนี้ได้ป่ะ ไปไปพอกันห่านแม่น้องเชื่อพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยหอดห่านแม่น้องเชื่อแล้วเนาะ ป้าแต่หนทางเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเมื่อวานนี่เนาะไปทางหน้าแม่ตุ้ยเพิ่นมาเฮ็ด หอดอัน ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานบ่ได้เฮ็ดเนาะเอาแต่ดินมาถมซื่อๆนี่เนาะ ยังบ่ทันมาฮอดพี่น้องเอ้ย เนาะบ่ได้มาเมื่อวานนี่ มากระจัดเลยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะล้างเลยมันแดดนี่ ล้างแล้วก็ หลายน้ำเอาเออล้างซาซาเส้น อ่า ทางแม่น้องเชอเพิ่นว่ามีดวงตาอ่า ให้หลานๆกินหมูกระทะว่าซั่นอ่าอ่าฮุบใส่นี่เดี๋ยวจังล้างอีก มีอันกระซ้ำอันเดียว
โอ้ย
พี่ได้บ่น้ำ ซาวใส่ให้ไว้ หมูได้จ้ะไปนี่กิ่งเด้ ยังบ่ได้มา โทรบอกเพิ่น อืม อ่า ปนปนไม่ได้จังล่างอีกเห็นหลายน้ำเอาเพราะว่ากระมังเพิ่นกอันเตกอันเดียว โอ้ย
โอ้แดดเด้
เน็ตเจ้าด่างไงไว้ อืม เฉยไว้ ไม่ได้ก็เอาอันนี้ยินทิมยินทิมก่อนแล้วจังมาอันนั้นอีก จังมาล่างอีกบาทหนึ่ง ทางแม่อินเตอร์เพิ่นก็ได้จามเอ็นมาคือเก่าเนาะ ไปกิ่งบ่ลงไปเอาติย่างขึ้นมาบ่ เอาไปไว้เข้าไปไว้แดดนี่ แดดมันนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าให้เก็บ
สามกะติ เอาเปิดซะอีก
ใช่
นี่เด้เปิดใจเนี่ย คอยแท่น้ำนะเปิดแห้งแล้วเป็นยัง
มันมันสิรุด
ดำดุดดิ เอาแล้ว เปิดเปิดไว้นี่ก้อนกี่ไปแล้วจังมาเนาะมันทำเด็ดเนาะ ไปจังมานะ เปิดสิข้างไว้ อันนี้กิ่งมาเลยนะยางมาเลย เด็ด พุ่นยางมาเลยทางไหนไว้ไว้พลังพักใช่เบื่อเลย ถ้าอยากกันได้พักมีกินหมูกระทะนะ ได้กินเลยนะป้าเด็ดเอามาเลย ตื่นได้อหะเนาะ คันบอกเพิ่น เอาฮุบใส่นี่กันพี่
ทุบใส่
ล่างล่างฮุบใส่กับอันนั้นเด้กันมั่งอันนั้นเด้อ่ะเอาสองสาวเพิ่นล่างบัดนี้ ไอ้นี่ยังบ่มาติ
อันนี้ทุบสินี่
ฮุบใส่น้ำมันแล้วล่างน้ำ ล่างอีกเพราะว่ามันกินนี่ลงอันล่างรอบเดียวนึง คันมีอันกระซ้ำกันยังว่าใคร ผู้ไปตึกป่าบ่มันนี่นะ อ่าล่างแล้วก็ฮุบใส่นี่อีก มันกะละมังอันเดียว <laughs> เตกใช่มันกะละมังคนก็ได้ เอาล่างในอันนี้ภาษีนะ ล่างไว้ไว้ล่างไว้ไว้คนเด็ด อืมล่างใส่นี้แหละเห็ดเค็มแล้วแล้วก็มาล่างพี่ เปิดได้แล้วกินไว้ เอาให้น้ำให้น้ำไหลลงพุ่น มีผักบุ้งสองสามสาวเพิ่นให้ไหนพี่น้องเนาะเด็ดขึ้นมาเลยทำไมน้องซื้อเพิ่นก็ซื้อเอาแต่ผักหมกับผักกาดขาว หัวละพาแม่นทักซื้อมา
เก้า
เอ้ยนางว่าหยังลูกพริกหยัง พริกจามซีมเบิ่งติ เอาเอาแค่เฮ็ดเฮ็ดขึ้นอันนั่นถอกออกก่อนกินเอ้ยถอกออกแล้วจังล่างเฮ็ดเค็มบัดนี้ มันในล่างให้มันหวดน้ำมันเพิ่นถมทางเนาะทางถมเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ครับบ่ได้มาบ่ได้เห็นเพิ่นถมซ้ำพี่น้อย มื้ออื่นเนาะเพิ่นคือสิเฮ็ดต่อไปมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดพี่น้อยเนาะหยุดสองมื้อเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ มีแต่ถมดินซื่อๆเมื่อวานก็ได้ อืมสีกแน่เฮ็ดเค็มนะ สีกใส่นี่เลยล่างใส่นี่เลย วันนี้ผมมีผู้อยู่พอได้ติอันนี้อันกิ่ง
แม่เรายังบ่มาแต่หาไข่มดแดง
หาไข่มดแดงโอ้ ให้กินน้ำเหล้าแล้วสะ ไอ้นี่แบบว่าเผาพ่อเพิ่นพี่น้องเนาะต้องอยู่กับพ่อบ่มีผู้อยู่นำเนาะแม่เพิ่นไปหาไข่มดแดงว่าไอ้กิ่งว่าเนาะยังบ่ทันมา มาบ่ทันจักจักเสือนี้กิ่ง พ่อเพิ่นก็ยัง ย่างบ่ทันได้เนาะก็เลยอยู่ เวลาอยากน้ำอยากใน อยากเข้าห้องน้ำห้องในไปสินะเนาะก็เลยย่าน ว่าอยู่ผู้เดียวเนาะยังย่างบ่ได้ยังช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะก็เลยให้เอ้นี่อยู่เป็นหมู่ถ้าบ่แม่นเอ้นี่ก็คือสิเป็นแม่เนาะแต่ว่าตอนนี้แม่ไปหาต้อยไข่มดแดงว่ะทางไอ้กิ่งว่ะ ก็เลยอยู่นำพ่อ
สิบสอง
นั่งไงไว้นั่นแหละ
สิบสี่
ยังบ่ใส่เลย เออ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้า ยังสามเก้าอยู่ยัง
อืมไม่ได้เอาอันนั่นไปใส่ย่อไปใส่กันนั่นมันสิหัก
สามสี่ห้าหก
ย่อนี่ไปใส่หัน ย่อไป ถอกทีมรถกินเลย เออ ย่อนี่ได้ใส่หันใส่กระซ้ำใส่หยังก็ได้ใส่กระซ้ำก็ได้ยันมันนั่นยันอันนี้มันหัก อืมไปเอาเข้าข้างในพุ่นบัดนี้ ไป โอ้ ทางแม่น้องจุกขึ้นให้อันซิมี่มาขางซิมเบิ่ง ยังบ่ทันสุกรวยจังหน่อย เออ จังหน่อยสิซิมเองแหละ
แล้วเราสิติด
อืม โอ้หอนเดือดตัว
แม่มันคือติดกัน
อ่ะได้เลยอ่ะไปจะไปได้
แม่ มีหยัง
รอก่อนรอก่อนจังหน่อย
มีหลาย
ไปลงเลยเนาะตัดภาพมาอีกบัดนี้พุ่นน่ะ หลายยุคเลยยังบ่อิ่มอยู่ลูกหลานก็ได้ เนาะต้มให้เต็งเฮิง
ท้องแซ่บเลย
แซ่บบ่ลิน
แซ่บบอกไป
แซ่บบ่เฮ็ดได้
แซ่บ
แซ่บนะ
เยี่ยม
อืมเยี่ยมเลย สบายดีป้าลุงจ้ะ
มาเด้อป้าลุงลืมเอิ้นใน
ให้ให้เลี้ยงหมูกระทะกินนี่นะว่าหน่อย บ่ได้แม่นไม่รัดบ่
ดวงตาฟังไทย
อืมฮึ
บ่แม่นไม่ได้แต่ตะกี้ว่าไม่รัดบัดนี้ดวงตาเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพให้พี่น้องเลยเนาะก็เลย สละ
แม่แม่รัดน่ะต้องบ่อื่นติถึงเลขไทยมานี่บ่
มาแรงสิดอกมาแรง
มื้อแรงก็ถึงเลขบ่
ถึงเลขแม่นไป
ไปเลยบ่ รอกินอีกซะ
แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเลยมาได้ซื้อเลยที่ออก
นั่น
แม่บอกแม่ว่า
จังหน่อยฮอดเวลาออกแล้วบัดสิยังบ่ได้ซื้ออยู่เนาะ มามาจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะมากิน
แม่
หมูกระทะน้ำกันตอนนั่นทำตีบ่จักโมง
เอ้าเอาลง
เที่ยงเลยเฮ้ย กินหมูกระทะตอนเที่ยง
พอดีได้กินแล้ว เอาลงเรือไป
เก็บใช้อยู่นะ
เดี๋ยวมันสีดำ มันดำแห้ง
ยังบ่มีผู้ใดถอยเลยเฮ้ย แม่นางจุกแล้วยังไม่ได้ขัดเข่าเลยพุ่นน่ะ
มุ้ยซิดเก่าตัวนะ
บ่มีสิทธิ์เข่าเลยมาลาไปอยู่นอกผมบ่มีสิทธิ์เข่าเลยเข่าบ่ได้
แต่ลูกแก่แล้วยังเข่าได้ครึ่งนึงแต่ลูกอ่อน
เอ้ยเนาะเขาก็ได้ย่างให้แต่ลูกก็ได้กันละ ได้เบิดกูคนน่ะบ่ดินเนอร์อะไรบ่นะน่ะเออ กินกินเอากิน กินอิ่มเลยออกไปนั่งอยู่นอกบ้านนี่
มันมันมันสุดท้ายนะมัน
นี่เอาแม่จริง
ว้าเตอเตอนี่นะยังบ่ยาอยู่ บ่เจ็บบ่ เสียบแห้งบ่จังนานยาแท้
น่าสิอยู่ยกชองคุณตี้ตัวนี้ติ
ยกชองก็แห้งแล้วเนาะ
พ่ออยาก พ่ออยากจับ
โหอันนั้นกับพุ่นน่ะ อ้าตะ ไปกับบ่ยอมถอยไผนะแต่ละคน
หมูหมู
ยังบ่ยามบ่ยังบ่ยาบ่ ใกล้เลย ใกล้สิอิ่มเลย รอมันย่อย รอมันย่อย
ทุกก่อน
เอายังเอายังป้าสิเคลียร์ขึ้นให้
ตาบอล
พักบ่ กินกินเอากิน อืม
บ่เอา ลูกเคยกินข้าวกันดิ
ถาม
เดี๋ยวแสบบ่นอดินเนาะ
มีมา
แซ่บปะ
พี่นะป้าเรื่องงูนี่เนาะ มีมีมี
มีมีมี
เอาพี่ก็ได้ไหม
เฮ้ยคือเอาลงได้กินนี่
เอาพี่ก็ได้ เออบังเลยซีไปซิม
ลวกอยู่นอกดอกอันนั้นนะ
ไอ้นี่จะงำมาเอ้ยนี่เดี๋ยวลวกไว้ให้น้ำล้าง
เอ้ยนี่นั่นพ่อเพิ่นแม่เพิ่นไปต้อยไข่มดแดงว่ะเพิ่นอยู่น้ำพ่อ เลยบ่ได้มาแม่ยังบ่มา ใช่ละท่านยาง เรากำลังเฮียนยางอยู่ แล้วยังแบบอันโจมไปโจมมาหั่นนะยังยางบ่ได้ ก็เลยอยู่น้ำพ่อแล้วก่อนดูแลพ่อแล้วก่อน
กินมาในกินใช่ครับใช่
ได้อ้าวมาเด้อเรื่องเด้อ
ไว้ ตุ่มวงนี้แหละหน่อยก็ได้กิน
นี่นะอันนี้บ่อันนี้ตาอยากได้นะ
ครับได้ เจ้าเจ้า คลิปที่จะไปอมก็ไปเตอร์จุ่มกันเด้อ
หึจะเอายัง
นั่นเอาค่ะจุ่ม
เป็นยังหมูนะ
เอาหมูแล้ว ได้ไปแล้วสิเด้แล้วเห็ดสิเลยเอาก็ต้องให้มันสุก
มาจุ่มน้ำก่อนติ
เอาบอลผัด นี่ของพี่
ฝ่าวกินได้นะเตยนะ ฝ่าวกินเลยแล้วอะเฮ้ยนายยังนี่ แบ่งกันแล้วบัดนี่คือสีใกล้สียาแล้วแหละ เนาะ ยังบ่มีผู้ใดถอยอยู่ติหลายได้เด้อนี่ อ้าวอ้าว เอาเลยเลยทางนั้นเด้อ เอาแม่จอยเอ้ยนะมากุบมากิบชุกบ่ได้ได้นี่นะ เอา
เอามันกูปุ๊บกิ๊บงานแม่
เออเออน่ะหลายอันอยู่อ่ะ
ใช่อย่างแบบนี้มัน
เอาบ่ เออเอามาดูเอาใส่มันเย็นด้วยเอาด้วยไปมันเย็น เอาด้วยตัวใดมาอ้าผักจนเปื่อยทั้งดุ
จุกเอ้ยมาเอาเด้อให้จุกหน่อย
ใส่เส้นมันนะเส้นกับอันนี้มันเอาลงอันนั้นมา เอาลงอันน้ำหางเอาลงไอ้เลยนะ
ชุกแล้วบ่มันยังไม่ชุกเลย
เด้อจังเอาครับ
เกมชุบแล้วจัง
น้ำบ่ถ่วมมันหน่อยเนาะเอามาใส่น้ำอีก เติมน้ำเลยเลยยังบ่ทอยอยู่อันนี้ เนาะพุ่นน่ะโอ้ปะปะปะร่นแหละ
กินกันเอาเอาเอา
เอาน้ำใส่
แต่เก่าเพิ่นก็คือบ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ
เออเออมันก็ไม่ได้กินแต่โดนแล้ววะ แต่เก่าไม่ได้บันไดได้มันคือ
เออ
น้ำบ่ได้เด้อน้ำบ่ได้
เบิดแล้ว
เอาน้ำใส่ด้วย น้ำเบิดใส่เบิดไว้ใส่
กินกินกินนะ
ยายบัวชา
พอแล้ว
ไม่ให้อยากได้จานไหมน่ะ
บ่บ่
ไม่อยาก
มามามากินในเด้อบัดนี้เนาะท่านได้ชิมอยู่ได้นี่
ใช่ใช่
นั่งเฝ้าแต่หึงท่านได้ชิม
ไม่อยากใช้แบบพริก
ถ้าให้อันลูกแล้วก่อน ไปกิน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 น้ำกัน เนี่ยนี่นะน้ำกันละลายอยู่
เดี๋ยวใช่ก็ไม่ต้องใช่